ผมต้องบอกเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าในกระเป๋าผมเนี่ยอันตรายมากๆนะครับเพราะว่าผมเก็บเล็บมังกรไว้แล้วก็อาจจะมี งูอนาคอนด้านิดนะครับทุกคนตื่นเต้นจัดใครอยากดูกดไลค์กด subscribe แล้วเราไปดูเลยดีกว่าไปครับผมสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูว่าอะไรอยู่ในกระเป๋าพี่ฟิล์มกันบ้างดีกว่า ครั้งที่แล้วทำของโฟกัสไปใช่ไหมครับผมแต่ว่า โฟกัสไม่ได้ชวนผม ผมก็เลยต้องมาทำคนเดียววันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกระเป๋าของผมเนี่ยจะมีอะไรบ้างผมต้องบอกเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าในกระเป๋าผมเนี่ยอันตรายมากๆนะครับเพราะว่าผมเก็บเล็บมังกรไว้แล้วก็อาจจะมี งูอนาคอนด้านิดหน่อยนะครับทุกคนตื่นเต้นจัดใครอยากดูกดไลค์กด subscribe แล้วเราไปดูเลยดีกว่าไปครับผมเริ่มจาก ข้างๆก่อนแล้วกันนี่นะผมจะมีกระเป๋าอยู่3ทางก็คือซิปด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตรงนี้แล้วก็ซิปตรงกลางนะกระเป๋าใหญ่แล้วดูข้างๆก่อนดีกว่านะครับทุกคน ข้างๆผมก็ เปิดมาก็จะมียาดมนะครับทุกคนอันนี้ขออนุญาตเลยเพราะเราหยิบออกมาแล้วก็ สดชื่นจัดอ่ะเอาออกมาก่อนแล้วกันแล้วก็ มียางวง1เส้นนะครับทุกคนอ่ะ หมดแล้วอ่ะ <laughs> แล้วก็ด้านนี้นี่ด้านนี้ก็คือแหล่งเก็บขุมทรัพย์ของผมนั่นเองครับเพราะว่าจะมีกระเป๋าตังค์ของผมครับทุกคนนี่แหละปืนมีเท่าไหร่เลยลองดูซิทุกคน มีเท่านี้ ว้าย <laughs> แล้วก็มีนี่อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเก็บเหรียญทุกคนชอบมากนะกระเป๋าเนี้ยผมชอบมากอันนี้ซื้อมาเพราะว่า น่ารักดีแล้วก็สามารถเก็บเหรียญให้ด้วยนะทุกคนนี่ก็แบบเผื่อใครอยากจะแบบว่า ซื้อไปใช้ก็ลองหาซื้อดูครับว้ายหมดอีกแล้วแต่เดี๋ยวก่อน ที่เราจะมาดูในข้างในกระเป๋าใหญ่ของผม ผมจะพามาดูกระเป๋าข้างนอกก่อนครับนี่มันจะมีกระเป๋าอย่างนี้ด้วยห้อยลงมาทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ ซึ่งกระเป๋าข้างในนี้ทุกคนต้องตกใจแน่เลยครับเพราะว่ามันมี ยางวง2อันกับที่แปะผม ซึ่งที่แปะผมอันนี้ไม่ใช่ของผมนะทุกคนอันนี้ของเพื่อนผมหยิบติดมาเดี๋ยวเราผมไปคืนเพื่อนก่อนนะครับทุกคนอันนี้โอเค ขอใช้ก่อนแล้วกันเพื่อน ก็ยืมมาละ มีแค่นี้เอง หมดแล้วงั้นเรามาดูในกระเป๋าข้างในเลยดีกว่านะครับกระเป๋าอย่างผมซึ่งบอกเลยนะครับว่าอาจจะมี แฮมสเตอร์ยักษ์หรือว่า นกเขี้ยวแหลมอะไรไม่รู้ไปเรื่อยนะเริ่มจากนี่ครับไปเรียนอันนี้เป็นกระเป๋าไปเรียนของผมใช่ไหมก็ต้องมีแน่อันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับนั่นก็คือ iPad นะครับนี่ครับเอาไว้เรียนนะครับทุกคนซึ่งสะดวกสบายมากๆนะ แล้วก็ แล้วก็จะมีนี่ครับทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็น Nintendo Switch ซึ่งเอาไว้เวลาว่างๆแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีนี่ครับ นี่ แล้วก็เล่นเกมได้ซึ่ง ไม่ได้เข้านานจัดนะทุกคนบอกก่อนเลยนะครับดูนั่นนะครับ อ้าว นี่ครับแบต <laughs> เหลือแค่นี้แล้วไม่ได้เล่นนานมากโอ้โหแต่เอาติดกระเป๋าไว้ตลอดเลยนะทุกคนอันนี้ก็แบบเผื่อเล่นเผื่อเราทำงานอะไรเสร็จแล้วหรือว่าเรารอคาบเรียนต่อไปอะไรประมาณนี้นะเราอย่าเล่นในเวลาเรียนนะครับทุกคนทุกคนต้องจำเอาไว้ให้ดีนะครับทุกคน โอ <coughs> เคงั้นต่อไปเราก็จะมา นี่อันนี้กันอันนี้เป็นกระเป๋ารวมนะครับผมซึ่งผมชอบกระเป๋านี้มากเพราะว่าเวลามันเป็นตะข่ายใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็จะสามารถเห็นว่าของข้างในนี้มีอะไรบ้างเราก็จะได้แบบหาง่ายๆก่อนไงหาง่ายปุ๊บเราก็หยิบได้เลยนะซึ่งในนี้ก็จะมีหูฟัง iPhone นะอันนี้แล้วก็จะมีเคสที่เป็นลายของแตงกวาริกนะใครดูเรื่อง Rick and Morty บอกกันได้ว่าผมชอบมากเลย แล้วก็จะมี ปากกาอันนี้ปากกาของผมอันนี้ปากกาของเพื่อนลืมคืน <laughs> แล้วก็อันนี้ลิปมันไม่ใช่ลิปเราเฮ้ยอะไรอันนี้ลิปผมนี่แหละทุกคนลิปมันนะ ทาสักหน่อยหน่อยก็หยิบออกมาแล้ว ซึ่งผมไม่ค่อยเก็บของเยอะเท่าไหร่นะทุกคน แล้วก็จะมี1 บาทนะอันนี้ไม่รู้นับไหมนะซึ่งเก็บไม่ค่อยเป็นที่เท่าไหร่ หมดแล้วทุกคน เฮ้ย หมดแล้วเหรอ หมดแล้วกระเป๋าของผมเอาจริงกระเป๋าผมไม่มีอะไรมากเลยนะและผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมยังไม่ได้ดูคลิปโฟกัสเลยนะว่าในกระเป๋าโฟกัสเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปดูกันแล้วแต่ผมก็น่าจะประมาณเท่านี้นะผมไม่ได้พกอะไรเยอะมากมายเท่าไหร่แล้วก็พกเหรียญบาทไว้ ใส่ ครับผม และ item ของผมที่ผมพกไปเรียนก็จะประมาณเท่านี้นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมี item อะไรที่แบบว่าพกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำให้ชีวิตเราแบบว่าดีขึ้นหรือแบบว่าอยากจะแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองคอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็ลองเอามาพูดคุยกันได้นะครับผมแต่ของผมก็มีเท่านี้เลยนะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายและก็ใครยืมของอะไรไปก็อย่าลืมคืนเพื่อนด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้ เจอกันครับ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน